ครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันเจอแฟนเก่า จะเป็นอย่างไรเล่า ไปรับชมกันเลย เฮ้ย ฉันอะ รู้สึกเบื่อจังเลย ไม่ได้ทำอะไรมา ตั้งแต่ตอนที่ฉันเลิกกับแฟนเก่ามาแล้ว มันก็เป็นอิสระและอยู่สุขสบายดี แม่ค่ะ ว่าไงจ๊ะ หนูขอไปที่สนามเด็กเล่นได้ไหมคะ แม่พาหนูหน่อยไปได้ไหม ได้จ้ะ เดี๋ยวแม่พาไปก็แล้วกัน สนามเด็กเล่นตรงไหนอ่ะ อืม สนามเด็กเล่นแถวบ้านเราอะค่ะ อ่าอ่าได้ได้เดี๋ยวแม่ ไป เอากระเป๋าตังก่อนนะ เพราะเดี๋ยวแม่จะไปร้านมินิมาร์ทพอดีเลย ค่ะ เอากระเป๋าตังเสร็จแล้ว ที่ไหนกระเป๋าตังอยู่นี่ คุณคะ เดี๋ยวฉันพาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะ ได้ครับคุณ ผมกำลังทำงานอยู่เลย ค่ะ โอ๊ย ติด รีบพาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า เดี๋ยวมันจะชักช้าเอา มีนาแม่มาแล้วจ้า ไปกัน โอเค หนูตามแม่มานะ เดี๋ยวแม่จะขี่รถ แป๊บนึงนะ แม่ลืมสตาร์ทรถ เดี๋ยวแม่สตาร์ทรถแป๊บนึงนะจ๊ะ ค่ะ โอเค แม่สตาร์ทได้แล้ว เกือบลืมเลยอะ แม่เกือบลืมไปเลยอะลูก คุณแม่ค่ะ ขับให้มันดีๆหน่อยค่ะ จ้ะจ้ะเอ้ย โอ้โห จอบไม่ดูตามาตาเรือเลย โอเค เดี๋ยวแม่จะแวะซื้ออันนั้นก่อนนะ อะไรเหรอคะ อ๋อ เออแม่จะแวะซื้อขนมให้หนูน่ะจะกินไหม กินค่ะกินค่ะ เดี๋ยวแม่ขอจอดแป๊บนึงนะจ๊ะ ได้ค่ะแม่ มามามาลงมากันเร็ว ค่ะ หนูจะเลือกขนมอันไหนหนูก็เลือกเลยนะตามสบายเลย ค่ะ อืมวันนี้เราจะเอาเป็น อะไรดีนะ เอาเป็นป๊อกกี้ก็แล้วกัน แล้วก็ ขนมเล แค่นี้ค่ะสองอย่างพอจ้าจ้า โอเคเดี๋ยวแม่ไปคิดตังก่อนทั้งหมดเท่าไหร่หรอคะ ทั้งหมดหกสิบบาทค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะไปกันมีนา ค่ะแม่ ไปกันลูก เดี๋ยวเราจะไปสนามเด็กเล่นกันนะจ๊ะ ค่ะ แม่ขอจอดรถตรงนี้แป๊บเพราะเดี๋ยวมันขวางรถคนอื่นเขา หนูจะไปเล่นหนูก็ไปเล่นเลยนะเดี๋ยวแม่ไปนั่งรอนะจ๊ะค่ะ ไปนั่งรอดีกว่า เย้เราจะได้ไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้ว เฮ้ย นั่นมัน แคตเตอร์นี่นา ว่าไงมีนาเราไม่ได้เจอกันเลยนะ แคตเตอร์ ฉันเจอแฟนเก่าฉันด้วยว่ะ วันนี้แม่เธอไม่มาหรอ ถ้าแม่เธอไม่มาฉันน่ะ ก็จะต่อยเธอที่เธอเลิกกับฉันไปทำไมฮะ ก็ฉันเนี่ยเป็นอิสระนี่นาแคตเตอร์ เธอ ชอบชวนฉันน่ะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นอยู่นั่นแน่ ฉันน่ะก็อยากจะเป็นอิสระบ้างนะ โอ๊ยอิสระอิสโลงอะไรล่ะ ฉันน่ะต้องการคนเล่น วันนี้สงสัยแม่เธอคงจะไม่มาละมั้ง ฉันจะต่อยเธอแน่นอน เอ๊ะเสียงอะไรนะ เฮ้ยนั่นมันแฟนเก่าของมีนานั่นน่ะ ไปเจอกันได้ไงอ่ะ เดี๋ยว แล้วว่าแต่คัตเตอร์จะทำอะไรกับลูกฉันน่ะ ไม่ได้การแล้ว มีนาลูก ค่ะแม่ หนูกลัว นี่คัตเตอร์ ฉันกับลูกของฉันน่ะก็เลิกกับเธอเป็นนานแล้วนะ เธอจะมาตามล้างแค้นอะไร เอิมเปล่าครับ ผมก็แค่อยากจะเล่นกับมีนาครับ แต่มีนาเลิกกับผมทำไมอ่ะ ก็เขาอยากเป็นอิสระ แล้วคัตเตอร์ เธอจะมาต่อยลูกฉันไม่ได้นะ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงเขาจนโต แต่เธอนี่เป็นแฟนเก่าของมีนา ไร้สาระจริงๆ เรื่องแบบเนี้ยมันไร้สาระรู้ไหม ถ้าฉันไม่อยู่นะ แล้วให้มีนามาเล่นสนามเด็กเล่นคนเดียวอะ่ะ มีนาก็คงโดนต่อยไปแล้ว โดนซัดไปแล้ว คงเรียบร้อยหน้าเละแล้วมั้ง เกือบหน้าไม่สวยเลย ลูกฉันน่ะ ยิ่งจะดูแลหน้าสวยอยู่ เขาอะจะไปประถมแล้วนะ ประถมปีที่สี่แล้วนะ เธออะมายุ่งอะไรกับลูกของฉันฮะ คัตเตอร์ แม่ค่ะ ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะคะ มันไม่ได้หรอกจ้ะลูก แม่ต้องทำ เราไปดีกว่า เดี๋ยวครับ แม่ของมีนา ผมขอไปด้วยได้ไหมครับ ไม่ได้ ฉันกับเธออะห่างกันไปแล้วไม่ใช่หรอ เธออะอย่าตามฉันมาเลยนะ ฉันน่ะจะเชื่อฟังคำสั่งของแม่ เราก็เลิกกันไปนานแล้ว นี่คัตเตอร์ เธอออกไปจากชีวิตลูกฉันเถอะ มันจบแค่นี้ เราไปกันเถอะมีนา เดี๋ยวก่อนมีนา โอ๊ย ไปกันเถอะมีนา ไม่ต้องไปสนใจละ เดี๋ยวแม่จะพาไปเล่นสนามเด็กเล่นตรงบนเขาดีกว่า ที่เนี่ย มันรู้สึกแปลกๆเหม็นคนว่ะ น่าเบื่อแฟนเก่าของลูกจริงๆเลย เดี๋ยวแม่พาไปสนามเด็กเล่นบนก็แล้วกันนะ บนเขาอะ ได้ค่ะแม่ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย